โค้ชเต็มเครื่องเลยครับเมื่อวานนี้ครับกับผลงานของผมบาสเทพบอลในครอบครัว วี ไอ พี ของเทพบอลนะครับมาจบมาครบมาเต็มเลยครับตัวซุปเปอร์ วี ไอ พี ครับตัว วี ไอ พี นะครับและหนึ่งโครงการที่วางไว้ให้ครับยินดีกับสมาชิกในครอบครัว วี ไอ พี ของเราด้วยเมื่อวานนี้ครับถึงหน้าช่องของเราหลุดไปสองเข้าเพียงหนึ่งครับก็ไม่เป็นไรแต่ในครอบครัวของเราครับฟินๆจุกๆกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ เอฟ ซี บาสเทพบอลครับยินดีด้วยทุกคนเลยที่ตามไปนะครับวันนี้สวัสดีวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันด้วยครับผมบาสเทพบอลก็ได้มาเหมือนเดิมนะครับกับสามทีมที่น่าเอาไปแยกเน้นใส่หนักในค่ำคืนวันนี้นะครับก็คัดมาให้แล้วพี่ๆไม่ต้องคัดกันเองเลยฟุตบอลวันนี้น่าสนใจด้วยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโคปาเดเลครับมีมากันครบเลยนะครับวันนี้ทีมใหญ่ลงทำแข่งขันกันเยอะพอสมควรเลยนะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็ฝากกันไว้ก่อนเลยครับเมื่อวานนี้ผลงานในบ้านในครอบครัวของบาสเทพบอลครับเฉพาะบาสเทพบอลก็ฟินๆแล้วยิ่งในครอบครัวของเทพบอลนะครับฟินจุกๆตามนี้เลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งครับก็มากันครบเลยมาครับดังทั้งเดินนัดเทพบอลเบนเทพบอลบาสเทพบอลนะครับพี่เข้มเทพบอลจัดให้ทุกคนเลยเมื่อวานนี้ใครที่อยู่ในครอบครัวก็คงจะฟินๆจุกๆกันไปนะครับบวกกันเต็มๆนะครับฝากกันไว้ก่อนเลยครับกลุ่ม วี ไอ พี เทพบอลของเราครับยินดีต้อนรับพี่ๆสมาชิกใหม่ทุกๆท่านครับผมมีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากทุกวันนะครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันครับจิ้มเข้ามาครับใต้รูปโปรไฟล์ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญครับสปอนเซอร์ของผมย้ำกันทุกวันว่ามั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ที่ไหนไว้ใจไม่ได้ไม่ปลอดภัยมาอยู่กับเรานะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับค่ำคืนวันนี้จัดมาให้แล้วครับสามทีมที่น่าเอาไปแยกเน้นใส่หนักครับยังไงก็มีผลกำไรแน่นอนนะครับจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นนะครับรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไปที่พอร์ตแมนโรดครับอิปสวิชทาวน์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับคู่นี้ก่อนเกมอิปสวิชทาวน์อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางครับส่วนไบรตันอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ครับคิกออฟกันเวลาตีสองครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองไบรตันบุกมาได้เปรียบนะครับบังคับชนะเท่านั้นนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮนะครับเคยเจอกันมาหนล่าสุดครับก็ปีนี้นะครับเป็นไบรตันเปิดบ้านเสมอกับอิปสวิชมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างเจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์ครับห้านัดหลังเอาชนะคู่แข่งสองเกมเสมอสองและก็แพ้สองเกมนะครับก็ถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับส่วนไบรตันนะครับห้านัดหลังสุดครับเอาชนะคู่แข่งหนึ่งเกมครับแล้วก็เสมอถึงสี่เกมไม่แพ้ใครครับก็หนักไปทางเสมอนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านอิปสวิชครับวันนี้จะขาดนะครับอย่างโดนาเซียนะครับตัวเซเบ้ครับกองหลังที่มีการบาดเจ็บครับกองหน้าก็ออกเบเน่ครับและจอเทิร์สสองตัวที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซืออย่างแมคเคนนาก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับนำโดยพวกเลียมดีแลบครับกำลังฮอตตอนนี้นะครับก็พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนไบรตันทีมเยือนครับวันนี้ขาดเยอะพอสมควรครับอย่างกองกลางครับที่ขาดไปก็วันนี้แมตต์วีเฟอร์นะครับแจ็คฮิวเชลวูดครับที่มีการบาดเจ็บครับคาดิโอกูก็เจ็บครับเจมิเนอร์ก็เจ็บนะครับเจ็บเยอะเลยเจ็บกันเยอะเลยในกองกลางนะครับส่วนกองหน้าครับวันนี้ที่ขาดเดนนี่วิลเบกครับแล้วก็อีแวนเฟอร์กูสันครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามแต่ตัวหลักก็เจ็บกันเยอะนะครับในค่ำคืนวันนี้ นะครับแนวทางของบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันครับวันนี้เลือกเชียร์ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับอิปสวิชทาวน์นะครับผมเคยพูดไว้หลายหลายครั้งแล้วครับว่าอิปสวิชทาวน์เป็นทีมที่เล่นในบ้านดีครับเป็นบอลเกมรุกนะครับเล่นกับพื้นนะครับวันนี้ผมคิดว่าไม่เสียเปรียบทางด้านไบรตันแน่นอนนะครับอันดับจะต่ำกว่าก็จริงครับแต่ศักยภาพทีมไม่เป็นรองนะครับวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยนะครับและการที่ไบรตันบุกมาได้เปรียบอย่างนี้ ผมว่าเข้าทางอิปสวิชครับเป็นทีมที่เล่นดีในบ้านอย่างที่ย้ำกันไว้ทุกครั้งนะครับผมคิดว่าพวกเขาสู้ได้ครับอย่างน้อยๆวันนี้ปิดประตูแพ้นะครับผมคิดว่าวันนี้อิปสวิชทาวน์สู้ไบรตันได้เลือกเชียร์พวกเขาจะไม่มีผิดหวังครับ คู่ที่สองนะครับก็ยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ไปกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับคู่นี้ก่อนเกมแมนยูอันดับที่ สิบสี่ ของตารางครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ครับคิกออฟกันเวลาตีสามตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองแมนยูได้เปรียบค่อนข้างเยอะครับบังคับชนะถึงสองประตูขึ้นไปครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้ยิ้มได้เฮกันนะครับคู่นี้เคยเจอกันในหนล่าสุดครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพ่ายกับแมนยูมาศูนย์ประตูต่อสามนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างแมนยูครับห้านัดหลังไม่ชนะใครนะครับก็แพ้สามเสมอสองแต่แมตช์ท้ายๆมาเล่นเล่นเล่นได้ดีครับเกมกับอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลนะครับเกมกับอาร์เซนอลก็ชนะจุดโทษมานะครับใน เอฟ เอ คัพนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เอาชนะคู่แข่งหนึ่งเกมครับแพ้สามเสมอหนึ่งก็ฟอร์มไม่ต่างกันนะครับนัดล่าสุดก็ชนะสวอนซีมาครับในเกม เอฟ เอ คัพเหมือนกันนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับแมนยูเจ้าบ้านครับวันนี้จะขาดครับดิเอโก้ดาโลครับที่ติดโทษแบนโดนใบแดงในเกมที่แล้วนะครับส่วนลุคชอนะครับวิกเตอร์ลินเดเลิฟจอห์นนี่เอแวนแล้วก็เมสันเมาส์ครับมีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือรูเบนอามูริมก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับวันนี้ก็นำโดยพวกบูโน่เฟรนเดสนะครับกานาโชอยู่กันครบนะครับพวกอามัดดิยาโลนะครับรัตมูไทลุนก็อยู่กันครบนะครับวันนี้ผมคิดว่าพร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามผมคิดว่ารูเบนอามูริมน่าจะได้ชุดที่ดีสุดแล้วสำหรับแมนยูในชุดนี้นะครับในการเล่นเกมคืนวันนี้นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับวันนี้จะขาดนะครับแจ็คสตีเฟนครับแล้วก็ลอสจวตครับสองตัวที่มีการบาดเจ็บครับนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแนวทางของบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันนะครับวันนี้เลือกเชียร์ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเหตุผลของฟุตบอลมีครับวันนี้เล่นในได้เปรียบที่เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยเล่นในบ้านตัวเองครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นดีกว่านะครับและหลังๆมาเริ่มเข้าใจในระบบทีมของอาโมริมแล้วครับสำหรับนักเตะผมคิดว่าในเกมสองเกมล่าสุดน่าจะได้เห็นครับเกมกับลิเวอร์พูลเกมกับอาร์เซนอลทำไม่ได้ดีทำได้ดีวันนี้เจอทีมที่เป็นรองบอลนะครับผมคิดว่าพวกเขาทำได้นะครับหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นเม็ดสองเท่านั้นครับสำหรับแมนยูนะครับในค่ำคืนนี้ผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้ด้วยนะครับอยากระเบิดฟอร์มจริงๆสำหรับนักเตะพวกเขานะครับเซาท์แฮมป์ตันไม่มีอะไรครับผมว่าปีนี้น่าจะตกชั้นด้วยนะครับผมดูจากเกมหลายๆเกมแล้วแพ้ขาดมาเยอะนะครับผมคิดว่าสู้กันไม่ได้วันนี้เลือกเชียร์แมนยูจะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังครับ คู่ที่สามนะครับก็ขยับมาที่ศึกโกปาเดเลของประเทศสเปนกันบ้างครับเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับจะเปิดบ้านครับซานติอาโกเบอร์นาบิวครับต้อนรับการมาเยือนของเซลตาบิโกครับก่อนเกมเรอัลมาดริดอยู่ในอันดับที่สองของตารางลาลิก้าสเปนครับส่วนทางด้านเซลตาบิโกอันดับที่สิบสองนะครับวันนี้มาเจอกันในรอบสิบหกทีมสุดท้ายโกปาเดเลนะครับคิกออฟกันเวลาตีสามครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบนะครับวันนี้ต่างประเทศมองเรอัลมาดริดได้เปรียบอยู่พอสมควรครับบังคับชนะสองประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้ได้ยิ้มได้เฮกันนะครับก็หนึ่งประตูหูแหว่งนะครับวันนี้ครับก่อนเกมครับเคยเจอมาในหนล่าสุดนะครับก็เป็นเซลตาบิโกเปิดบ้านพ่ายกับเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อสองส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับอย่างเรอัลมาดริดครับเอาชนะคู่แข่งสี่เกมแล้วก็แพ้หนึ่งเกมคือเกมล่าสุดครับสเปนิชซุปเปอร์คัพที่พ่ายกับบาร์เซโลนาถึงสองประตูต่อห้านะครับก็อยู่ในฟอร์มที่ดีเหมือนกันแต่แมตช์ล่าสุดพ่ายมานะครับส่วนเซลตาบิโก้ครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะคู่แข่งนะครับสามเกมแล้วก็แพ้สองเกมถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับที่ดีครับระดับกลางๆนะครับความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับเรอัลมาดริดเจ้าบ้านครับจะขาดครับดาบิดอาราบ้าครับคาบาคาวครับแล้วก็มิลิเตาสามตัวครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นอันเชลติก็พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับวันนี้ก็นำโดยพวกวินิซิอุสจูเนียร์นะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับจูดเบลลิงแฮมอยู่บนครบโรดิโก้ก็อยู่นะครับผมคิดว่าจัดเต็มแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ส่วนเซลตาบิโก้ครับก็มีบาดเจ็บตัวเดิมๆครับยาโกอัตปาร์ตนะครับแล้วก็มิคาริโอนะครับลิติสนะครับที่มีการบาดเจ็บเฟร์นันโดโลเปสก็เจ็บนะครับนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามเหมือนกันในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันครับผมอยากให้มองเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับเหตุผลของฟุตบอลมีเหมือนเดิมนะครับเรอัลมาดริดนะครับต้องการชัยชนะอย่างมากครับก็มาลุ้นในลาลิก้าสเปนครับเพราะอกหักมารายการล่าสุดสเปนิชซูเปอร์คัพครับผมเห็นอยู่นะครับผมได้ดูอยู่อันเชลติสั่งให้ลูกทีมครับยืนดูบาร์ซ่าชูถ้วยแชมป์นะครับผมคิดว่ามีความแค้นอกแค้นใจแน่นอนครับก็มีความมุ่งมั่นแน่นอนในแมตช์นี้นะครับผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้ครับหนึ่งประตูมาไวไหลลูกสองลูกสามแน่สำหรับเรอัลมาดริดผมคิดว่าทำได้วันนี้อยู่กันครบด้วยตัวผู้เล่นนะครับก็มากันครบจบเต็มแน่นอนนะครับวันนี้ผมคิดว่าทำได้ครับเซลตาบิโก้ไม่มีอะไรผมคิดว่าสู้กันไม่ได้นะครับเรอัลมาดริดมีฟอร์มที่ดีกว่าบิโก้ก็ดีนะครับแต่แต่เกมเยือนผมมองแล้วเขาไม่ค่อยดีครับผมคิดว่าสู้กันไม่ได้วันนี้เลือกเชียร์เรอัลมาดริดจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุปแนวทางสามทีมที่น่าเลือกเชียร์สำหรับหน้าช่องของผมบาสเทพบอลครับเลือกเชียร์ทางด้านของอิปสวิชทาวน์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและทีมสุดท้ายเรอัลมาดริดครับเป็นสามทีมที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วสำหรับค่ำคืนวันนี้ของผมสำหรับหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ของบาสเทพบอลนะครับสุดท้ายก็ฝากกันไว้ครับแนวทางบทวิเคราะห์ทัศนะของผมครับที่ให้กันไปผมให้ด้วยหลักการเหตุผลของฟุตบอลและความน่าจะเป็นของฟุตบอลนะครับไม่ใช่เปิดคลิปมาและชี้ไปทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงแบบที่อื่นผมไม่ทำนะครับอันนี้ผมให้ด้วยหลักการและเหตุผลล้วนๆเลยของฟุตบอลนะครับความน่าจะเป็นที่จะเป็นในค่ำคืนวันนี้นะครับของฟุตบอลในแต่ละวันนะครับฝากกันไว้ครับและฝากกันไว้อีกครั้งครับอยากได้มากกว่านี้ครับอยากได้มากกว่าตัวหน้าช่องครับตามเข้ามาเอาเปิดใจเข้ามาครับในครอบครัวของผมบาสเทพบอลครับยินดีต้อนรับพี่ๆสมาชิกใหม่ทุกๆท่านครับก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการจิ้มเข้ามานะครับและสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ใจได้แน่นอนนะครับค่ำคืนวันนี้ครับขอให้พี่ๆ เอฟ ซี บาสเทพบอลโชคดีกันทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ